สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับคันนี้เลยนะคะ ตอนเดียวนะคะ ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ แล้วก็โปรดีๆนะคะ แล้วก็ราคาใหม่ในปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ก็ฝากด้วยแต่งเต็มมามากๆเลยนะคะ อันนี้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมกับความหล่อให้ไปด้วยจาก ศูนย์เลยนะคะ อันนี้ก็มีรับประกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นตอนเดียวนะคะอ่ะสีขาวค่ะมีให้เลือกสีขาวสีดำสีบรอนซ์เลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ที่เห็นชัดเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็น FORD เป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ สี two-tone นะคะ เป็นลายธงชาติ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ เลือกสีได้นะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดให้แบบนี้เลยทุกคันเลยนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนมาทั้งชิ้นเลยนะคะ อันเดิมนะคะ เราจะเอาไว้ให้ลูกค้าด้านหลังนะคะ เอากลับบ้านไปด้วยนะคะนี่เห็นชัดๆเลยนะคะ ไฟหรี่นะคะจะเป็นสีส้มเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนเข้ามานะคะ เป็นไฟด้านข้าง ไฟลูกแก้วตรงนี้ค่ะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ LED นะคะ ที่ใช้งานได้จริง ๆนะคะ ลูกแก้วตรงนี้สามารถเลือกสีได้ สีขาว สีแดง สีน้ำเงินได้หมดเลยนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริง ๆ เพราะว่าในรุ่น XL ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ จะไม่มีมาให้จากโรงงานนะคะ ติดตั้งเพิ่มเองนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าอันนี้มาพร้อมกับ กันชนหน้านะคะ ที่แบบว่ามีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะ มาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีห่วงโอเมก้าด้านหน้าสีแดงๆเนี่ยค่ะ เอาไว้ใช้งานลากจูงได้จริง ๆ เลยนะคะ อันนี้คือเพิ่มเขาเรียกว่าในเขาเรียกอะไรนะ หล่อด้วยดุด้วยนะคะ ดูนะคะ เป็นกระจังหน้าที่แบบดุมากๆเลยนะคะ ด้านล่างเราก็จะมีห่วงอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ห่วงเดิมนะคะ จะอยู่ด้านล่างก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะติดนะคะTWI หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรที่ลูกค้าอยากได้ Hamer ก็มีค่ะลูกค้าแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ก็คือด้านหน้าลูกค้าจะใส่เพิ่มมาประมาณนี้นะคะแม็กยังเป็นแม็กเดิมเดี๋ยวลุงพามาดูนะคะ ยังเป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลุงอัปเดตให้นะคะ ลูกค้าจะมีเปลี่ยนแม็กขอบ 20 อยู่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วปักหมุดเงินนะคะ อันนี้เราเตรียมไว้นะคะสำหรับการเปลี่ยนแม็กนะคะ พอดีว่าติดช่วงวันหยุดนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตให้นะคะว่าลูกค้าใส่แม็กลายไหนอันนี้คือเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยจะเป็นขอบ 16 นั่นเองนะคะ มาค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแก้มข้างที่ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสี เดียวเขาเรียกว่าสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็เส้น เขาเรียกอะไรนะไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นบันไดนะคะ บันไดเหล็กนะคะ ที่ใช้งานได้จริงๆเป็นตะแกรงแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ อันนี้เอาสายยางฉีดเนาะก็สะอาดแล้วนะคะ เป็นของ Limited นั่นเองนะคะ แต่ว่าลูกค้าอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตอนนี้ของแต่งเรามาครบมาเต็มมากๆนะคะ ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยของลุงจะให้เป็นเซรามิก 3M นะคะ แบบ 100% เลยนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ 40 60 80 ได้เลย อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้า 40 รอบคัน 60 นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะสติกเกอร์นี้บอกเลยนะคะว่าสามารถเลือกลายได้เองนะคะ อันนี้ไม่ได้มีลายที่ลุงแถมนะ แต่ว่าลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าแบบว่าเอาแบบเอาตัวอย่างมานะคะ ก็จัดให้เลยนะคะ นี่รอบคันเลยเลยดีกว่านะคะ ไปถึงท้ายเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะก็ไม่ได้ทำการยกอะไรนะคะ แต่ว่าคือใส่ซุ้มล้อเข้ามาแล้วก็จะเปลี่ยนแม็กใหญ่แค่นั้นเองนะคะ มาค่ะ แล้วก็ตะแกรงด้านข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ เป็นเหล็กนะคะ ใช้งานได้จริง ๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเสริม roll bar เหล็กนะคะ หรือว่า เป็นของ Outlander นะคะที่แนะนำในตอนนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ก็เจาะเข้าไปนะคะ เปิดรูตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาปิดท้ายตรงนี้ อ่ะเป็นฟอนต์ FORD แบบนี้นะคะ เว้นโลโก้ตรงกลางให้เรียบร้อยเลยนะคะ มือเปิดจะอยู่ตรงนี้เนาะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็คือเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander นะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตอนนี้ของแต่งมาครบมาเต็มนะคะ มาพร้อมกับลากจูง คันนี้บอกเลยว่าไม่ได้เน้นหล่ออย่างเดียวนะคะ เน้นใช้งานด้วยนะคะหลังจากที่ลูกค้าติดชุดเหล็กไปขนาดนี้ก็คือใช้งานได้ทนทาน ติดครั้งเดียวก็คือจอดเลยนะคะ ก็คือจบเลยนะคะ และยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยอยู่ด้านล่างนะคะอ่ะอันนี้ที่ตกแต่งเพิ่มเข้ามา ไฟยังเป็นไฟเดิมนะคะ ยังเป็นไฟหลอดไฟไส้แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะฮาโลเจนเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าสามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้เดี๋ยวลุงจะให้ชมรอบคันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปคุยกันรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะคะ เครื่องนี้เป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ พละกำลังสูงนะคะ 150 แรงม้าเลยนะคะ 5 เกียร์นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ยังเป็นตัว Next Gen 2022 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 2023 เรายังใช้โมเดลนี้หรือว่าสเปคเนี้ยค่ะอีกนานเลย แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่อยากสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามา 061-1698999 ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะจบ รีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่ามารีวิวชุดแต่งให้เนาะแล้วเดี๋ยวโปรโมชั่นนะคะลุงจะอัปเดตให้เรื่อยๆ วันนี้ลุงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ